อะไรไหมคะโหเยอะมากมดค่ะคุณผู้ชม มดขึ้นกระถางกล้วยไม้แล้วนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะมากำจัดไล่มดนะคะ ที่ชอบมากัดกินเนื้อเยื่อขึ้นดอก กล้วยไม้กันแบบง่ายๆค่ะ
เทลงไปเลย
รังมดนะคะ อยู่ตามดินนะคะ ตามเหลืองค่ะ เป็นใบจุดใบด่างนะบานนะคะ ถ้ามีมดนะคุณผู้ชมฉีดพ่นได้เลย แต่ถ้าบานแล้วก็ปล่อยไปนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีสาระดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมที่ปลูกต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะกล้วยไม้นะคะ แล้วมีมดนะคะ ไปเกาะตามรากนะคะ ตามกระถาง แล้วก็ตามช่อดอกนะคะ คุณผู้ชมต้องรีบจัดการนะคะ เพราะว่าเขาจะไปกัดเนื้อเยื่อเป็นแผลดอกเขาก็จะไม่บานนะคะ ดอกก็จะร่วงนะ แล้วก็หยุดชะงักการเจริญเติบโตไปเลยค่ะวันนี้แม่จิ๋มมาแนะนำสูตรง่ายๆ หาของก็ง่ายนะคะ คุณผู้ชมไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ด้วย แถมยังบำรุงนะคะ ให้รากเดินดี มีใบเขียวงาม มีดอกอีกต่างหากค่ะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดด้วยนะคะทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ แคทลียาค่ะ กระถางนี้ที่แม่จิ๋มพาคุณผู้ชมเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ขยายพันธุ์นะคะตอนนี้ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ต้นใหม่ออกมาแล้วจ้า เดี๋ยวก็จะมีดอกให้เรานะคะ เราก็จะมาบำรุงด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม มดจะมดนะคะ ชอบขึ้นกระถางต้นไม้ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ มดเขาก็จะหาแบบว่าความชุ่มชื้นนั่นแหละนะคะ เขาก็จะมาหลบซ่อนตามกระถางต้นไม้ของเรานะคะ โดยเฉพาะกล้วยไม้นี่ชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เขาก็จะมากัดเนื้อเยื่อค่ะ ต้นใหม่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะไม่โตนะคะ หยุดชะงักการเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ไม่มีดอกให้กับเรานะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาทั้งป้องกันโรคเชื้อราใบเหลืองใบจุดโรคเน่าดำนะคะ ที่ชอบเกิดกับกล้วยไม้ แล้วก็กำจัดศัตรูพืชนะคะมดนี่เอง ที่สำคัญนะคะ ช่วยกระตุ้นนะคะ การแตกหน่อใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ต้นใหม่นะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยจ้าโอ้โหคุณผู้ชมดูสิมดเยอะมากๆเลย ต้องรีบกำจัดแล้วค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับกำจัดมดนะคะ ที่ขึ้นกระถางต้นไม้หรือว่าขึ้นกล้วยไม้ของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้กาแฟดำค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ในกาแฟนะคะคุณผู้ชม มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเติบโตของพืชด้วยนะคะ นอกจากว่าไล่แมลงต่างๆแล้วนะคะ มีไนโตรเจนสูง มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียมนะคะ ซึ่งพืชนำไปบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงดอกนั่นเองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีกากกาแฟก็ใช้กากกาแฟนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้กาแฟดำแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะน้ำยาล้างจานนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใช้เป็นสารจับใบค่ะ แล้วก็กำจัดมดอยู่หมัดเลยนะคะ ตายยกรังเลยค่ะคุณผู้ชมต่อไปค่ะโรคต่างๆนะคะ ที่เกิดจากเชื้อรานะคะ ใช้นี่เลยค่ะนั่นคือน้ำปูนใสนั่นเองนะคะ จุดดำจุดด่างนะคะ ใบเหลือง โรคเน่าดำที่ชอบเกิดกับกล้วยไม้หรือว่าพริกมะนาวนะคะ โรคแคงเกอร์ใบหยิกใบงอนะคะ ใช้น้ำปูนใสได้เลยค่ะทำยังไงนะคะ1 ลิตรนะคะ แล้วก็ใช้ปูนแดงกินหมากนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ให้ปูนใสละลายค่ะ แล้วก็ ตั้งวางไว้รอให้ตกตะกอน1คืนนะคะ ก็จะได้แบบนี้น้ำใสๆนะคะนำมาใช้งานได้จ้า วิธีเก็บไว้ได้นานนะคะคุณผู้ชมได้เป็นปีเลยนะ แต่จริงใช้ ไม่ถึงเดือนก็หมดแล้วนะคะทำหมดแล้วเราค่อยทำใหม่นะคะ ไม่ต้องเก็บนานขนาดนั้นนะ แล้วต่อไปค่ะก็จะมีน้ำ1 ลิตรนะคะ กระบอกฉีดค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนี่ทำแล้วสุดคุ้มค่ะคุณผู้ชมทั้งกำจัดไล่เพี้ยมด แมลงแล้วยังบำรุงพืชนะคะเร่งดอกเร่งผลโตเร็วอีกต่างหากนะคะ มีดอกนะคะ ดอกสวยดอกใหญ่ด้วยนะ แฟค่ะ1ช้อนนะคะ เทลงไปเลยต่อไปค่ะน้ำยาล้างจานนะคะ1ช้อน ต่อไปค่ะน้ำปูนใส1แก้ว1แก้วก็200 มล.นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีถ้วยตวงนะคะ แก้วตวงก็กะเอาก็คือ1แก้วนั่นแหละนะคะ200 มล.ประมาณนี้จ้าเทลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า รังมดนะคะ อยู่ตามดินนะคะ ตามใต้กระถางต้นไม้นะคะคุณผู้ชมเทราดเลยนะคะ ตายกรังเลยนะคะ ได้แล้วก็นำใส่ที่ฉีดพ่นค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็ใส่กระบอกฉีดค่ะ ไปฉีดพ่นทางใบได้เลย เจอมดตรงไหนนะคะ ฉีดพ่นเลยนะคะ โดยเฉพาะกล้วยไม้เวลาออกดอกนี่ อยู่ตามขั้วดอกนะคะ เขาจะไปกัดไปกินเนื้อเยื่อเนาะเป็นแผลเขาก็จะร่วงนะคะ แล้วก็ไม่บานนั่นเองนะคะ เหลืองไหม้เลยละค่ะ ตามรากนะคะ รากก็จะ เป็นแผลก็จะเกิดเชื้อโรคเข้าไปนะคะ ไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ มาดูวิธีใช้กันค่ะ คุณผู้ชมปลูกกล้วยไม้ไว้ที่บ้านแล้วเจอนี่ไหมคะ เป็นของชอบของมดนะคะ มดชอบขึ้นต้นกล้วยไม้มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะแวนด้านี่แม่จิ๋มก็แปลกใจ ว่าทำไมเขาชอบขึ้นจังเลยนะคะ โดยเฉพาะ นี่ค่ะ ดอกนะคะ ออกดอกแล้ว มดชอบมาเกาะตามขั้วดอกนะคะ ของกล้วยไม้ค่ะ ปัญหาใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมถ้า ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เขาจะกัดเนื้อเยื่อนะ เป็นแผลนะคะทำให้ดอก เหลืองนะคะไหม้แล้วก็ไม่บานค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มนั่นแหละว่าทำไมออกดอกแล้วดอกเขาร่วงคะแม่จิ๋มคะไหม้ไปซะเฉยๆสาเหตุก็คือจากเพลี้ยนะคะ แล้วก็มดนั่นเองนะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศ ร้อนมากๆ ใบเหลืองค่ะ เป็นใบจุดใบด่างนะคะคุณผู้ชม นี่แม่จิ๋มก็ใช้ปูนแดงนะคะ ป้ายไว้เขาเรียกว่าโรคเน่าดำนะคะ เป็นจุดแบบนี้ เป็นเยอะนะคะ ลุกลามทั้งใบเลยค่ะ หรือไม่ก็ใบทะลุเลยนะคะคุณผู้ชมก็ใช้ปูนแดงนะคะ ป้ายไว้ เขาก็จะ ไม่ลามไปที่อื่นนะคะ อันนี้ได้ผลดีค่ะ 100% นะคะทำตลอดเลยนะคะ อย่างใบเหลืองแบบนี้คุณผู้ชมก็เด็ดออกไปเลยนะคะ แล้วก็มาใช้วิธีนี้กำจัดมดให้สิ้นซากเลยค่ะคุณผู้ชม แถมยังเร่งดอกนะคะทำให้ใบเขียวงามด้วยจ้า ช่วงดอกตูมๆยังไม่บานนะคะ ถ้ามีมดนะคุณผู้ชมฉีดพ่นได้เลย แต่ถ้าบานแล้วก็ปล่อยไปนะคะเนี่ยฉีดเลย ใบด้วยค่ะ ตามรากนะคะ กาแฟนะคะก็จะไปช่วย เสริมสร้างนะคะ ให้ใบเขาเขียวงามนะคะ น้ำปูนใสก็ ช่วยระงับโรคเชื้อราป้องกันโรคเชื้อรานะคะ ใบเหลืองนะคะ ฉีดพ่นบ่อยๆนะคะ ถ้ามีมดนะคะนี่คุณผู้ชมดูสิคะตายเรียบเลยจ้า เมื่อสักครู่เดินขบวนกัน <laughs> เห็นไหมคะตามซอกเห็นไหมคะตัวติดเลยนะคะ สูตรนี้เห็นผลเร็วค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะ คุณผู้ชมก็ทิ้งไว้สักครู่นะคะ แล้วก็ใช้น้ำนะ มาฉีดพ่นล้างมดนะคะ ล้างเพลี้ยออก ตามซอกใบ ตามซอกดอกนะคะ ตามราก กลิ่นกาแฟหอมมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีไนโตรเจนสูงนะคะ เวลาที่เหมาะสมค่ะคุณผู้ชม ควรเป็นช่วงเช้านะคะ จะดีมากๆ เพราะว่าปากใบของพืชเขาเปิดรับสารอาหารนั่นเองนะคะ เขาก็จะดูดซึมนะไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เราก็จะได้ผลดีค่ะ นี่ดูค่ะคุณผู้ชม ติดเลย มดนะคะ ตายติดเลยค่ะเนี่ย นี่อีกหนึ่งกระถางนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นป้องกันไว้เลยถ้าไม่มีนะคะ ก็ฉีดพ่นเลยค่ะ ต้นนี้ไม่ค่อยเป็นเชื้อราเท่าไหร่นะคะ เพราะแม่จิ๋มป้องกันไว้ทันนะคะ ใบเขาก็จะเขียวงาม นี่กำลังแตกยอด ใบออกมาอีกใบหนึ่งนะคะ ต้นเขาเติบโตดีเขาก็จะมีดอกให้เราเรื่อยๆนะคะ จะออกตามช่อ เนี่ยซอกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ออกไปแล้วนะคะ นี่ออกแล้วก็ตัดนะคะ มาดูกระถางนี้ค่ะ มีคุณผู้ชมสงสัยนะคะ แล้วก็เข้ามาถามแม่จิ๋มนะว่าเนี่ยแม่จิ๋มปลูกกล้วยไม้แบบนี้ได้ด้วยเหรอนะคะ แล้วรากเขาจะ โผล่ออกมาไหมนะคะ คือปกติแล้วถ้าเราปลูกกล้วยไม้นี่ต้องให้รากเขาอยู่ด้านบนใช่ไหม ไม่ควรใช้กาบมะพร้าวเนี่ยค่ะทับเนาะ แต่แม่จิ๋มปลูกเหมือนปลูกต้นไม้เลย นี่พิสูจน์ให้เห็นเลยนะคะ ได้ค่ะ แม่จิ๋มก็ปลูกเงี้ยเห็นไหมคะ รากเขาก็ออกเดินดีเหมือนเดิมนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ รากขาวๆด้านในเนี่ยเห็นไหมคะ แถมตอนนี้นะคะ ต้นใหม่หน่อใหม่ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นแคทลียานะคะ ได้ค่ะคุณผู้ชมเราปลูกแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละนะคะ ว่าแต่ดูแลให้ปุ๋ยรดน้ำเขาสมบูรณ์นะคะ นี่เห็นไหมคะ รากอย่างใหญ่เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยแม่จิ๋มเอากาบมะพร้าวออกนะแม่จิ๋มเอากาบมะพร้าวถม ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูดิรากเขาเดินอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรไม่ตายค่ะเนี่ย แม่จิ๋มจะเอาขุดให้ดูนะคะ พิสูจน์ให้ดูเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันนะคะ ว่าทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวแล้วค่ะทำได้หมดนะคะ เห็นไหมคะ รากเขาออกมาใหม่นะคะ หน่อออกมาค่ะนี่เห็นไหมแต่ตอนนี้มันมีมดในกระถางนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อน เขาจะชอบขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่เต็มเลย นี่เราก็ใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นเลย เมื่อสักครู่แม่จิ๋มเห็นนี่เห็นไหมคะมดออกมาแล้ว ฉีดพ่นเลยค่ะ กาแฟเขามีกลิ่นฉุนด้วยนะคะ พวกหนอนแมลงต่างๆไม่ค่อยชอบนะคะ ทั้งไล่แมลงได้ด้วย แล้วก็บำรุงใบบำรุงรากนะคะ กระตุ้น ระบบรากให้เดินดีนะคะ ก็จะแตกหน่อเป็นต้นแบบนี้นะคะ ให้กับเราค่ะ มาดูกระถางนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนมากนะคะปลูกต้นไม้เขาต้องรากต้องอยู่ด้านบนนะคะ เขาจะไม่ใช้แบบว่ากาบมะพร้าวหรือว่าวัสดุการปลูกแบบทับใช่ไหมแต่แม่จิ๋มทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะ กระถางเมื่อสักครู่นะคะ ปลูกด้านล่างแล้วก็ใช้กาบมะพร้าวเนี่ยทับ ไม่เป็นไรนะคะก็มีหน่อออกเหมือนกัน อันนี้เหมือนกันนะคะ แคทยาได้มา3หน่อละ3ต้นใหม่นะคะกำลังเจริญเติบโตดีมากๆนะคะ ถ้าเราบำรุงดีๆนะคะ แล้วก็ กำจัดพวกศัตรูพืชต่างๆนะคะ พวกมดพวกเพลี้ยนะเขาจะมีดอกให้เราแน่นอนนะคะ นี่แม่จิ๋มก็ได้มาใหม่อีก3ต้นเห็นไหมคะกระถางนี้ จัดการเลยค่ะ ป้องกันไว้ก่อนนี้กระถางนี้ไม่มีมดนะคะ แม่จิ๋มเหลือไว้ให้ดูกระถางเดียวนะคะ ที่มีมดนะคะ กระถางอื่นจัดการแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ฉีดพ่นทางใบเลยจ้า กระถางนี้นะคะไม่มีโรคเน่าดำไม่มีเหลืองเลยเห็นไหมคะ เพราะว่าแม่จิ๋มใช้บ่อยๆค่ะ ต้นก็อวบดีนะคะ พร้อมที่จะออกดอกนะคะ มดแมลงไม่มีแล้วจ้ากระถางนี้ ใช้บ่อยๆนะคะคุณผู้ชมสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งได้เลยค่ะ วิธีนี้เด็ดมากเลยค่ะ คุณผู้ชมหาของก็ง่ายนะคะ คุณผู้ชมนำไปทั้งบำรุงกล้วยไม้หรือว่าพืชผักได้ทุกชนิดนะคะ เร่งดอกได้ด้วยนะคะกำจัดมดได้อีกต่างหากค่ะ ใช้กับพืชชนิดอื่นได้ไหมคะแม่จิ๋มนะคะได้ค่ะ พริก ฉีดพ่นทางใบเลยโรคใบหยิกใบงอนะคะ มดแมลงต่างๆค่ะหนอนนะคะ มะเขือค่ะเร่งดอกเร่งผล มดเพี้ยแป้งเพี้ยไฟเพี้ยอ่อนนะคะ จัดการเลยจ้า สำหรับวิธีการไล่มดกำจัดมดนะคะ ที่ขึ้นกล้วยไม้หรือว่าต้นไม้ตามกระถางนะคะ ตายยกรังเลยค่ะ คุณผู้ชมแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณผู้ชมมีข้อสงสัยอยากสอบถามนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ หรือว่ามีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการดูแลต้นไม้กำจัดพวกศัตรูพืชต่างๆ อยากจะแชร์หรือว่าแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ